มาต่อในช่วงของเวทีคมบันเทิงวันนี้ดีกว่าครับ มาพูดคุยกับพระเอกหนุ่มคนนี้นะฮะนั่นก็คือหนุ่มเชลล์ ธกฤตครับผม พระเอกจากซีรีส์ เพลย์บอย เดอะซีรีส์ เองครับที่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเปิดใจครับว่าก่อนจะมาเล่นซีรีส์นั้นนะฮะตัวเองเคยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลมาก่อน จุดเปลี่ยนเป็นยังไงครับ ไปฟังคำตอบดีกว่าฮะ
ทีแรกก็เป็นนักกีฬาก่อนก็เล่นแบบจริงๆจังๆเลยมาเล่นบอลไทยแลนด์ลีกใช่ครับเล่นอยู่สองปี ก่อนที่จะแบบมีโอกาสได้เข้ามาในวงการอีกครั้งก็แบบเออเหมือนกับเป็น challenge ตัวเองนะที่เอ้ยมีโอกาสเข้ามาแล้วเราก็ลองทำให้มันเต็มที่ก็เหมือนมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกนะเพราะว่ามันก็เปรียบเสมือนกับเป็นอนาคตของเราไปเลยถ้าสมมติเราเลือกฝั่งนู้นเราก็อาจจะไม่ได้ทำในความฝันของเราเออพอเราได้อยู่ตรงนี้จริงมันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนี้ที่ที่ได้ให้เรากลับไปซ้อมผมก็เลยว่าโอเคเราก็พัก ในส่วนนั้นไปก่อนแล้วก็มาด้านนี้ให้มันเต็มที่ไปเลย
ก็ทราบกันชัดเจนแล้วนะฮะสำหรับการเปลี่ยนเป้าหมายนะฮะมาเป็นนักแสดงก็ขอให้น้องเชลนั้นสู้ๆต่อไปนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยนะครับกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายฮะ